สวัสดีครับ
อยากซื้อรถ
รุ่นไหนดีครับ
เอาคันนี้
ตกลงเอาคันนี้นะพี่ พี่ทำอาชีพอะไรครับ
ขายของ
เคยผ่อนอะไรมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยผ่อนอะไรเลย
มีงบดาวน์รถไหมครับ
ก็ไม่อยากดาวอะ
อาชีพค้าขายไม่มีเครดิตไม่มีเงินดาวน์ รถคันนี้พี่เป็นเจ้าของเองใช่ไหมครับ
เออใช่ซื้อสดนานแล้ว
ออกได้ครับพี่ อาชีพค้าขายไม่มีเครดิตไม่อยากใช้เงินดาวน์ขอแค่เพียงมีรถมีเล่มทะเบียนครอบครองนานเกินหกเดือนแค่นี้ก็สามารถมาเลือกรถที่ร้านไปขับได้เลยครับเงื่อนไขดีๆแบบนี้มีที่makmee all carเซอร์วิสพิษณุโลกเท่านั้นนะครับ